สวัสดีจ้า เช็ครถกันเด้อพี่น้อง เช็ครถก่อนที่ทำงาน ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณคุณลูกค้าทั้งหลาย ที่เรียกใช้บริการ ขอบคุณมากมายเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ทำงานกันเด้อพี่น้อง หยอดน้ำมันโซกันพี่น้อง หยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันเครื่อง หยอดน้ำมันโซกัน ทำงานกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนลงงานต้องหยอดน้ำมันโซเด้อพี่น้อง ทำงานกันเด้อพี่น้อง เช็ครถทำงานกันเด้อ เช็ครถกันเด้อพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย เช็ครถจ้า เช็คเรียบร้อย หยอดน้ำมันเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วเด้อจ้า หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เองก็ ก็เตรียมลงงานแล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้ หยอดน้ำมันเครื่องจ้ะ หยอดให้เครื่องมันคล่องเครื่องมันลื่นเด้อพี่น้อง หยอดน้ำมันเครื่องก่อน ทำงานทำงานพี่น้อง ตรงไหนมีหยอดหยอดหยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวหยอดเผาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เผา เผามัน ดังคเล็ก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  เผาจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเผามันดัง เผามันดังคเล็ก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  เวลาอัดหนวกหูเสียงดัง ทำงานจับพี่น้องทำงาน อันนี้อัดจระบี ตรงนี้นะจะใส่จระบี ตรงนี้ใส่น้ำมันเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันเครื่อง ขอบคุณจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณหลายๆ ทำงานทำงาน เช็ครถเช็ครถพี่น้อง เช็ครถกันเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณคุณลูกค้านำ ที่เรียกใช้บริการ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน <sighs> สดชื่นแจ่มใสจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะจ้า